แต่ว่าจังสี่เด้อพ่อใหญ่สิมาบอกอีหลา
แนะนำตัวกับลูกสาวที่ละคันอยากเป็นสิเป็นนายกได้นี่
กล้วยแคะ ฮะ
แนะนำตัวลูกสาวฟังจังหวัดเนี่ย
อีหลาจักปีแล้ว
สิบหกจ้ะ
สิบหกเรียกบ่ท่านใดพ่ออย่าลืมพ่อใหญ่เด้อพ่อใหญ่ลงสอสอเด้งวันนี้
โอ้ พี่ เอ้ยซื้อวางไหนก็
อืม
แม่นบ่
แมนล่ะ
แมน
เล่ากี่ตัว
ซื้อ
พักใดถาม
โอ้ยสิว่าพ่อใหญ่ตัวคักปานนั้น
ถามมึงอยู่พอ
สอสอ
สอสอซื้อวางไหน
สอสอ
แมนบ่แม่นสอสอสอเด้สอสอโอ้ย
เสียสิ
คืออยู่
เฮ้ยนี่จะมาเสียเสียนทอเอง
ชื่อไงๆวะนายผานยังก็
อืม งบประมาณหลวง
นามสกุล
อืม
นายผาน
เสียเส้นอ่ะ
ว่านายผานงบประมาณหลวง
โอ้ยห่อนอ่ะ
อืม อืม
พักใดเกาะ
พักศาสนาพัฒนาเด้อหญิงเด้อบอกพอบอกแม่ บอกแม่หน่อยเด้อพักศาสนาพัฒนาพักศาสนาพัฒนา
อยู่เขตใดนี่ศาสนาจังสิพัฒนา
เขตสายไหม
ฮะ
สายไหม
อีหยังอยู่นะหันน่ะจ้ะ
ฮะ
อืม
ขนมเอามาแจก FC
ขนมเล็กน้อยไม่แจกเล็กน้อยปล่อยออกมาเป็นง่วยควายแค่ซะแล้วจิเลน
พ่อใหญ่ไปเบิ่งควายแคแล้ว อยู่ฟาร์มมีหยังนออยู่สารคามนี่ล่ะ อ่า ไปติดต่อแล้ว เพิ่นว่าโตขันต่ำสองแสนเจ็ด
อันนี้ อันนี้พอตกทองออกมาหัวหัวาแค่เล่นบ่
หูจักว่าแค่ปั๊บแสนแปด
อืม จักสิรอดบ่รอด
อืมพ่อใหญ่ก็เลยเอาขี่มาฝาก
โอ้ยดูมาเอาดอกเอาไปเลยสัตว์
ผีกล้วยแค่บอกพี่
เอาขี่ควายแค่ลูกกองละห้าร้อยพุ่นเด้
โอ้ย
เอาพ่อใหญ่ไปหามาจนปันนี้แหม ลูกพ่อใหญ่บ่ได้เงินหลายปานนั้นงวดก้อนนั่นได้อันมาวังสะพุงหูจักบ่
เอาว่านั่งดิลูก
นางสักคน
ขี่ควาย
อยากหลีเพิ่นน่ะ
ขี่ควายขี่ควายแคะบ่กัดดอก
เอาเป็นอย่าง
ขี่ควายแคะบ่กัด
แม่นเอาไปใส่ผู้งามคืออย่างนี้
กองละห้าร้อยไปได้ลูก
เออ
โอ้
ขี่
ย
บ่พ่อใหญ่บ่ทันได้ห่างได้มีพ่อใหญ่หัวแต่ช่องใหม่
ควายแคะ เออ เอาขี่ไปก่อนไปสิ
เอาขี่ไปก่อน เอาบ่แล้วก็เอาขี่ให้รถ
นั่งลง นั่งลงก่อน
พ่อใหญ่ซื้อมาสอบละ35
เนี่ยก็มากองละหาร้อย
ขี่มันดิ
ขายเหมา
โอ้
ให้ให้พ่อใหญ่ได้อันจักสามแสนสับก่อนจังเอาเนาะ
เพียงเลยไหมนั่นดิ
โอ้ยแค่
ช่วยแขะพี่น้อง
โอ้ยแค่พี่น้องไม่แค่
เออห้วยดอนพร้อมเด้เพราะมันห้วยดำเด้พุ่นพุ่นต่ำเจ้านะ เอา
มีกระดิ่งด้วย
เออ
เอาตัวนี้ไปซ้ำเอาตัวนี้ก่อน
มันเสียวขี่มันขี่มันอยู่หลังรถพ่อใหญ่ประกล้าเอาเขามา เอาให้ลูกให้เต้า
ขอบคุณค่ะ
ยิงได้กล้วยแค่แล้วพี่น้อง
อืม อืม
ได้เลย
บัดยามมีหลาเอิญนี่หลาเอิญว่าอ้ำอ่านเด้อลูกอ้ำอ่าน
อ๋ออัง
โอ้ยข่อยเมื่อย
โอ้ท้องขาวผมตัวนี้
อืม
หางกระดอก
อ่ะมันคือบ่มีดาบ
ทองขาวนี่ตกตัวละสอง
แม่น
ฮะ
สามล้านหมดเนี่ยค่ะ
คือบ่มีดาบ
มันฉี่ไปแล้ว
ตัวละสามล้านกับอยู่ดินี่
แมน
ตีนกับเขา
ตีนกระขาว โอ้ล่าซาข้วยตัวนี้
อืม
เอาไว้ฉันหนูบ่เอาแล้ว
เออ เอาไว้ให้พ่อใหญ่แหน่พ่อใหญ่
เออขอบคุณค่ะเออ
เอาขอบคุณ
แห่งขึ้น
เออ
ค่ะ
ฮอดอืม
ซื้อน้องอ้ำอ่าน
อ้ำอ่าน
โอ้ย
เอาไว้ให้ได้สามแสนสับก่อนจังเอาช่วยแท้ซะ
นายผานงบประมาณแผ่นดินชื่อไว้
อันงวดที่แล้วพ่อใหญ่ไปซื้อข้าวสารเบิดแล้วเพราะว่าเอามาให้สาวน้อยงวดที่แล้วเบิดสอบเลย
เจ้าของหวย ติ
เออ ก็ได้ไปซื้อใหม่มา
ได้
นี่แหละไม่ต้องบ่ป่วย
โอ้ยตายพอกับลูก
ไอใช่กันเนี่ยแหละ
อืม
อือ
เธอต้องเอามาใส่พวก
เห็นบ่เอาแพะไปเป็นยังไงป่วยเจ็บขาเนี่ยไปหาหมอมันบ่
ห่อนอ่ะ
แม่น
ตัวนี้ฝนตกห้ำแปดปีกับบ่ป่วย อืมบ่มีไอตัวนี้เอามันก็ยังเที่ยงเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวมันก็สิหมอบตลอดเอาเลยเนาะ
เอามันนอนหน่อย
ป้านหัวจักเจ้าของเนี่ยนี่โอ้
ไปหาซื้อใส่ดิ
ย ฮะ
ไปหาซื้อใส่ก็ได้
โอ้ยสั่งมาตั้งแต่ประเทศนอกคุณอีพอ
นี่นะ
แม่นนางเรียมาแปดมือ
อ่า
พี่ออเดอร์พอมาเป็นสิบ่ได้ล่ะที่แรก มันตอบมาเป็นภาษาจีน อ้ออ่อนอ้าดอนหอดเขาลูก
อืม
ดอนหอดเขา
ไอ้ร้อนหนอดตีน
ไปเอาเสืองมาสิไปผูกมันไว้
แมน
ตีนงามหางงาม
หญ้าน้ำบ่ต้องหาให้มัน
อืม
มันอยู่ได้ตัวของมันเอง
มันสังก็แซงบ่
อืม
มีบักกะลงพร้อมคุณ
อิหยังมันคือบักกะลง
เอาอันมือใดก็ว่าสิไปศรีสะเกษไหม
วันที่สิบค่ะ
วันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบ
แปดเหรอ
แปดแปดเก้าสิบ
แปดเก้าสิบ FC ไปบ่
ไปค่ะ
ไปกับไป มืออยู่บัดเป็ดเนาะ
เป็นอยังมันเป็นคอนแกน
ไปบ่ FC
ไปค่ะ
ไป
ถามไผกันเลย
ถามพ่อใหญ่ไปบ่
ไปค่ะ
บ่ไปดอกแกงไปก็ไป มื้อเดียวพ่อใหญ่ไปบ้านเป็ด เพราะว่างวดนี้พ่อใหญ่หานตั้งใจว่าสิมาเล่นน้ำลูก น้ำเต้าเงาๆเลย จนฮอดสิ้นเดือน
อ
อืมื
ม
บ่ไปตั้งแต่เขตโคราช
เป็นหยัง
บอกโคราชบ่ได้ไปกินข้าวงวดก่อนสั่งผัดกะเพราบ่ได้กินเลย
ไปทางวางไหน
ฮะ
ทางวางไหน
โอ้ยจักเป็นบอกอหย่างเว้าเนินๆเอาหยังเนาะ
อันหยัง
ก็ว่านะบ่เป็นเนาะอืม ไปเบิ่งนามสกุลมีตั้งแต่โคกกับโน่น
ดอนเด
ดอน
ดอนสันเทียไปซั่นแหล้วเออ
นั่นล่ะขันอีพ่อใหญ่ไล่ได้หลายอีพ่อใหญ่สิซื้อมาให้ดอกเพื่อกันคือสิเอาควายธรรมดา
ค่ะก็ยังคืออยู่อุ้ยแล้วก็สิเอาข้อยแขนมาให้แล้วเขาจะมัวจังได
อืม
คืออยู่ได้ก็พี่ออกมันเอง
โตนี่ก็สิเอาเมียจังไดก่อนนี่
อยู่ในหันกับอัดเต็มเบลอล่ะ
กอดมันแน่แล้วตัวมัน
อืม
มันแหงเหงา
มันคือแขนสั่นแท้
อืมเอา บักละเอาก่อนยังว่าคุยแข
ขาหนาสิว่าแขนจังไหนยังนี่ขาหนาตัวนี้
แค่ลูกมันแค่
อืม
เออ มันคือสั่นแท้มันกูดูดอยู่เมีย
เอาเจ้าของว่าอยากได้
อาซั่นสิว่ามันแขะติน่ะ
ขันยาวก็นี่มันก็สิเอาไปย่างได้อลูก
แค่เนาะ
อืม
ใส่สิพับขามันมันสิปวดขาเนี่ยเอ๊ะ
นี่ล่ะ
โอ้ยก็สื่อมาถือกพอลอให้มันก็ได้
นี่ล่ะก็กอดไป
เสื้อเถือกจังไหน
แต่ได้ก็พอได้ยินข่าวว่าเป็นแค่นี่แสนแปด
อืม
ตกปอกออกมานี่แสนแปด
แสนแปด
อยู่ฟ้าร์มอีหยังนี่นะอยู่สารคามนี่
แต่ว่าไปเห็นแล้วว่าไปเห็นฟาร์มแล้ว
ไปเบิ่งแล้ว
ว่าเราไม่ได้เห็นคุ้ยแผล
อืม
คันเป็นเอาควายธรรมดายังสิง่ายกว่านี่อีเหลือ มันกลัวก็ซื้อได้อยู่แสนแปดลูก ตกปอกเด้จักสิยังบ่ยังแต่ตะน้องมันก็เจ็ดพันเนาะ
มี
อืม
เพียงแต่สิบ่ไปเอาไปตากแดดไปขึ้นน้องแมวนี่ติ
สิกล้าต้มกินอยู่ที่จะว่า
เอาไปแตกตากไว้ขึ้นน้องแมวนี่แหล้ว
แมนเอาอันพญานนท์มาไป
บ่ทันได้มาติ
มาขอเสียเราไปใส่ปั่นคู่ได้ไหม
บู๊
พ่อแห้ง
ยพญาคำผันมาขอเสียวเอง
เอาอีดีบ่จ้าลงสอสออีดีบ่
แมนล่ะ
สส
อย่าลืมเลือกพ่อใหญ่ในเด้อ
นายคำนายคำผานงบประมาณแผ่นดิน
แม่นบ่
อืม
พรรคชาติหน้าพัฒนา
ลาคือบ่ได้ยิน
อืม
งบเอิ้นนโยบายก็คือ
นโยบายก็คือ แลนด์สไลด์ เอาอุ้งอิงเข่าไทยให้ได้
โอ้ย
หึ
น่าเด้อเอาตอนนี้ล่ะก็ไปอยู่ไทยซั่นติ
บอบ่เอาตักสิ มึงก็โยงเขาแต่ตะการเมี่ยงกูบอกหลายเทียแล้วตัดออก <laughs> ดราม่ามาลงกูอีกแต่ตั้งหมดก็กระเคียกันมาลงโตอยู่นั่นล่ะลูกสาวบ่เป็นอย่างเด้ออีหล่าจะไปเบิ่งโซเชียลหลาย ช่วงนี้กระแสเฮามาแห้ง
อืม
เฮาแห้งดัง เมื่อวานนี่ลงคลิปไปมีคนเขามาให้กำลังใจอีหลาเฉพาะช่องในพยายคลิปเดียวสองพันกว่าบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน
ขอบคุณค่ะ
เออ ไล่สดบ่เคยเห็นหลายปานนี้ไล่ว่าสิมาหาอุงอิงซื่อๆพี่น้องเอ้ยคนเขาเบิ่งสามพันกว่า
อา
ประวัติศาสตร์ช่องข่อยช่องน้อยๆ
เพิ่น
ผู้บริหารแห่งบ่ทันสมัยอย่างนี้อัพคลิปไว้สิบคลิปบ่ทันลงอยู่ เน็ตไปไปเลย นั่นล่ะ อีหลาได้ทิปหลายบ่งวดที่แล้วนี่หกศูนย์มาแห้งแท้ได้ลูกหกสิบล้ออีหลาจำได้บ่อยู่งวดอยู่
นับบ่ถึง
หกสิบล้อ
วังสะพุง หกสิบล้ออืม
บ่ได้จ้ะ
บ่ได้หรอกหกสิบล้อบ่ได้บ่ได้บ่ได้มาไล่
เอาบ่
จ้า
บ่รู้ว่าเว้าอิหยังไป
เออเอาคือว่าถือกันสี่หาล้านพุ่น
อุ๊ย แมงอันนี้กินบ่จ้ะ
อย่ากินสดนะลูกกินนุ่น กิน
อืม
กินแล้วรวย
สดบ่ได้ลูกเออ
พ่อทับมันจะขี่แตวให้เอามาให้หนูเนี่ย
ฟังเด้อขี้แตก
แต่รู้ตัว
ข้าตายนี่มีศูนย์มาหลดเนาะลูกเนาะ
อ่า
มาตีเลขเอาคักๆตัวนี้
เออมานั่งตีเลขได้บ่เป็นหยังได้ลูกเนี่ย
เอาเฮาไปปูสาดไปนี่เขากับไปให้อันลูกให้หลานเพิ่นนั่นนี่ก่อนเขาถ้าไปเจ้าน้อยเราก็สิเช็คเช้ามันบ่ลูก
แม่นจ้ะ
อืม
เซ็กซ่าตรงเฮตีบเด้อจ้าเด้อ
โอ้พ่อใหญ่บ่ได้นอนหลาย
นี่
ถ้าบ่ได้ตีบบ่ได้เด้อจ้าเด้อสิลงสอสออยู่ไหน
มื้อแท้เด้ ฮะ
เข้าใจบ่
มันสิผิดกฎหมาย
แม่มันสิผิดกฎหมาย
แม่นให้อีหล่าบ่ได้ลูกเลยว่าพ่อใหญ่ซื้อเสียง
บ่ได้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 ต้องได้
มีเงินพันบ่เอาเงินพันมาให้กูกันนะอีหล่าทอดให้พ่อใหญ่800นี่เด้อพ่อได้ค่าน้ำมันเด้อลูกเด้อเอาหัวอีกแล้วแม่
บุ้ย หัวนี่ตีว่าหยัง
ฮะ
หัวนี่หยัง
หัวนี่ตีว่าหยัง
ก็สิห้าห้าบ่ฮะ
นั่นอีกแล้วตีเลยกันแล้วบ่หัวละแล้วสิให้แล้วบัดนี้
อืม
ให้ก็สิหาคือเก่า
โอ้ผู้ใดมาผู้งามอุบาทแท้
อือ
ผู้งามคืออุบาทจ้ะ
โอ้ย
แม่น
ปวดเสียดเลยเด้อบัด
โทรศัพท์ผู้ใด
โอ้บ่มีหยังให้อ่านดอกจ้ามีแต่งานกับแชทกลุ่ม
อืม นี่ล่ะโฟกัสที่งานจะหน่อยหนีไปนอน
อ่าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
เออเอาไปซ้ำนี่ซะก่อนฮ้อน
กันไว้คลิปหน้า
นี่หลีคู่หมอน
สำบายดี
กบเบิ่งที่ละฮ้อนบ่ฮ้อนยังได้จาก.